สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถตู้ทึบเครื่อง สามพัน อีซูซุ คันนี้เลย คันนี้เป็นรถ อีซูซุ ดีแม็ก สามจุดศูนย์ เอส นะคะ เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด อ่า ล้อ ล้อหลังสามารถเปลี่ยนเป็นล้อกระทะได้นะคะ ความสูงของตู้ สองเมตรสิบ นะ ล้อสามารถเลือกแม็กเลือกลายได้นะคะ คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ดูเลขไมล์กันนะคะ รถปีใหม่วิ่งไปแค่ สองหมื่น โล คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดามีหกเกียร์นะจ๊ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีรับฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ